ร่วมกันสร้างเมืองไทยให้สดใส
เชื่อมั่น เชื่อใจ สร้างไทยไปด้วยกัน กับรายการร่วมสร้างประเทศไทย โดยทีมงานสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดสุพรรณบุรี FM 102.25 MHz
ด้วยสองมือของเรา ต่างล้อมรวมใจพลัง เพื่อสร้างให้เมืองไทยเรา คือบ้านของเราที่สวยงาม
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพองเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดี เปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่ไม่ใช่ทาสเขา ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเรา แต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดี มีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็ญ ยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสานซ่านเส้น แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคง เทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิด เมืองนอน
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการร่วมสร้างประเทศไทย ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุพรรณบุรี FM 102.25 MHz โดยมีดิฉันจันเพ็ญวงจันทร์รับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ คุณผู้ฟังคะในช่วงแรกของรายการนะคะ มีข่าวดีสำหรับผู้ประกอบการร้านค้ารายย่อยมาฝากกันค่ะกับทางด้านของธนาคารกรุงไทยได้มีการจัดแคมเปญ SME Solution มอบสิทธิพิเศษให้กับผู้ประกอบการร้านค้ารายย่อย เพียงใช้บริการแอปถุงเงิน พร้อมกรุงไทย Next บริการกรุงไทย Connect และบัตรเดบิตกรุงไทย SME หรือบัตรเดบิตกรุงไทย ร่วมกับผลิตภัณฑ์ใดผลิตภัณฑ์หนึ่งในกลุ่มสินเชื่อ รับโค้ดบัตรน้ำมัน PT Max Card มูลค่า 500 บาทหรือร่วมรับซื้อผลิตภัณฑ์ประกัน รับโค้ดส่วนลด Food Panda มูลค่า 100 บาท หรืออื่นๆที่มีมูลค่าเทียบเท่าตามเงื่อนไขที่ธนาคารกำหนดค่ะ นอกจากนี้นะคะ ธนาคารกรุงไทยยังเปิดให้ร้านค้าถุงเงิน รับเงินคืนได้ 10 บาทต่อรายการ เมื่อรับยอดขายผ่าน QR พร้อมเพย์บนแอปถุงเงินตั้งแต่ 150 บาทต่อรายการขึ้นไป รับเงินคืนสูงสุด 100 บาทต่อร้านค้าต่อเดือนค่ะจำกัดสิทธิ์ในการรับเงินคืนสูงสุด 40,000 สิทธิ์ต่อเดือนนะคะ รวมสูงสุด 200,000 สิทธิ์ตลอดรายการค่ะ งานนี้นะคะไม่ได้เอาเพียงฝั่งร้านค้าฝั่งเดียวนะคะ เพราะว่าธนาคารกรุงไทยนั้นก็มีแคมเปญให้เงินคืนสำหรับลูกค้าเช่นเดียวกันค่ะ คือลูกค้าทั่วไปนะคะที่ใช้แอปกรุงไทย Next สแกนจ่ายเพื่อชำระสินค้าแล้วก็บริการกับร้านค้าถุงเงินตั้งแต่150 บาทขึ้นไปนะคะก็จะได้รับสิทธิ์คืนสูงสุด50 บาทต่อคนต่อเดือนนะคะจำกัดสิทธิ์ในการรับเงินคืนสูงสุด 40,000 สิทธิ์ต่อเดือนค่ะรวมสูงสุด 200,000 สิทธิ์ตลอดรายการนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึง 28 กุมภาพันธ์ 2565 ค่ะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สาขาธนาคารกรุงไทยทั่วประเทศหรือกรุงไทย Contact Center 02 111 1111 และเว็บไซต์ธนาคารกรุงไทยค่ะ มากันที่ข่าวที่2นะคะช่วงนี้เราต่างก็ได้รับผลกระทบจากราคาน้ำมันที่ปรับตัวเก่งสุดๆไปเลยใช่ไหมคะปรับขึ้นเก่งมากๆนะคะแต่ภาครัฐเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะทางด้านของกระทรวงพลังงานนะคะได้มีการเดินหน้าออกมาตรการช่วยเหลือประชาชนลดผลกระทบช่วงราคาน้ำมันที่ผันผวนนะคะล่าสุดที่ประชุมคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานก็มีมติเห็นชอบให้ปรับลดสัดส่วนการผสมน้ำมันไบโอดีเซลในน้ำมันดีเซลทั้ง3ชนิดนะคะได้แก่ B20 B10 และ B7 ให้มีสัดส่วนประมาณ7%เป็นระยะเวลา4เดือนนะคะระหว่างเดือนธันวาคม 2564 ถึงมีนาคม 2565 นะคะส่วนดีเซลพรีเมียมยังคงมีจำหน่ายเช่นเดิมค่ะ นายสมภพพัฒนาอริยางกูลโฆษกกระทรวงพลังงานได้เปิดเผยว่าการปรับลดสัดส่วนการผสมน้ำมันไบโอดีเซลดังกล่าวมีผลตั้งแต่วันที่1ธันวาคม 2564 เป็นต้นมาแล้วนะคะโดยส่งผลให้ราคาน้ำมันดีเซลสามารถปรับตัวลดลงมาอยู่ที่ประมาณ28บาทต่อลิตรซึ่งกระทรวงพลังงานนั้นก็ได้พยายามอย่างต่อเนื่องนะคะที่จะทำให้ราคาอยู่ในระดับต่ำกว่า30บาทต่อลิตรค่ะเพื่อที่จะลดผลกระทบต่อประชาชนในภาพรวมแล้วก็พยุงเศรษฐกิจของประเทศให้เดินหน้าอย่างไม่สะดุดนะคะโดยประชาชนสามารถที่จะใช้บริการที่ตู้หัวจ่ายได้ทั้งดีเซล B7 ดีเซลธรรมดาหรือ B10 แล้วก็ดีเซล B20 นะคะส่วนใครที่กำลังตั้งตารอรับเงินประกันรายได้ให้ชาวนาในปี 2564 ถึงปี 2565 นะคะตอนนี้ธกส.นะคะก็ออกมายืนยันแล้วนะคะว่าจะโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากของเกษตรกรในโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2564 ถึงปี 2565 ในช่วง 9-14 ธันวาคมนี้นะคะก็ต้องบอกว่า การที่มติครม.อนุมัติการจ่ายเงินจากโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว แล้วก็โครงการคู่ขนานช่วยเหลือชาวนาในส่วนของต้นทุนแล้วก็ปัจจัยการผลิต รวมถึงเมล็ดพันธุ์ข้าวถือว่าเป็นการยืนยันให้เห็นนะคะว่านายกรัฐมนตรีและรัฐบาลนั้นได้ตอบรับแล้วก็ใส่ใจความเดือดร้อนของเกษตรกร และเร่งแก้ไขให้พี่น้องชาวนาอย่างเร่งด่วนนะคะ ซึ่งเชื่อว่าทั้งถูกต้องแล้วก็ถูกใจเกษตรกรกันไปเลยล่ะค่ะ
ที่นี้คือแหลมทองทรัพย์เนืองนองของเราเผ่าไทย ไรนาเขียววิไลประชาไทยรักเพียงชีวา ศาสนาดังฝนช่ำพุทธธรรมน้อมนำสุภา อีกองค์พระราชาขวัญชีวาฟ้าเบิกบานสุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน หากแม้นใครแฝงเข้าพ้องไทยเราก็คงแหลกลานอกตรมและสมสารสุขสรานมาลายไปสิ้น ต้องรักในเสรีสามัคคีรักแดนแผ่นดิน ตั้งใจหาทำกินทรัพย์ในดินฟ้าประทาน
สุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน เหล่าร้ายลัทธิชั่วแสนเมามัวมิพึงต้องการหากใครหมายร้อนรานเหล่าคนพาลนั้นจงระวัง จะพร้อมกันรุกไล่พ้องเราไทยทุกคนเกลียดชัง พึ่งรวงหวงรวงรังเหมือนดังเราหวงแผ่นดินสุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาล
คิดรุกรานแผ่นดินแดนไทย อย่าให้มันราวี อย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน เหล่าร้ายลัทธิชั่วแสนเมามัวมิพึงต้องการ หากใครไม้ร้อนรานเหล่าคนพาลนั้นจงระวัง จะพร้อมกันรุกไล่พ้องเราไทยทุกคนเกลียดชัง พึ่งรวงหวงรวงรัง เหมือนดังเราหวงแผ่นดิน สุขสราญชีวี ชาติเรามีเสรีมานาน แต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทย อย่าให้มันราวี อย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน สุขสราญชีวี ชาติเรามีเสรีมานาน แต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทย อย่าให้มันราวี อย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน อย่าให้มันราวี อย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน อย่าให้มันราวี อย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน
คุณผู้ฟังคะต่อกันที่เรื่องของสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพกันบ้างนะคะธนาคารออมสินพร้อมปล่อยสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพเพื่อช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนให้สามารถกลับมาประกอบอาชีพหรือดำเนินธุรกิจได้ไม่ว่าจะเป็นผู้เริ่มประกอบอาชีพผู้ประกอบการรายย่อยเช่นช่างฝีมือทุกประเภทงานศิลปะช่างหัตถศิลป์หรือผู้ไม่ใช่ช่างฝีมือแต่ผ่านการฝึกอบรมอาชีพโดยมีใบประกาศนียบัตรหรือมีวุฒิบัตรรับรองค่ะ ผู้ขับขี่รถสาธารณะเช่นแท็กซี่หรือรถรับจ้างประเภทต่างๆโดยมีใบอนุญาตขับขี่รถสาธารณะรวมถึงผู้ซื้อธุรกิจแฟรนไชส์ในโครงการของธนาคารตรวจสอบรายชื่อแฟรนไชส์ในโครงการได้ที่เว็บไซต์ www.gsb.or.th ค่ะ รวมไปถึงผู้ประกอบการธุรกิจขนาดเล็กนะคะอย่างเช่นร้านค้าส่งค้าปลีกร้านขายของที่ระลึกนะคะร้านโชห่วยธุรกิจแฟรนไชส์ที่มีสถานที่ตั้งกิจการแน่นอนแล้วก็มีเอกสารแสดงความเป็นเจ้าของนะคะอัตราดอกเบี้ย 3.99% ต่อปีนะคะลดต้นลดดอกตลอดอายุสัญญานะคะผ่อนชำระไม่เกิน5ปีพร้อมผ่อนปรนหลักเกณฑ์เงื่อนไขการกู้อาทิปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ยนาน 6 งวดแรกนะคะวงเงินกู้ไม่เกิน 100,000 บาทไม่ต้องมีหลักประกันวงเงินกู้ 200,000 ถึง 300,000 บาทนั้นนะคะใช้บุคคลค้ำประกันค่ะใครที่สนใจก็สามารถที่จะติดต่อขอสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึง 30 กันยายน 2565 นะคะที่เว็บไซต์ www.gsb.or.th นะคะหรือธนาคารออมสินทั่วประเทศนะคะหรือว่าดูรายละเอียดโครงการได้ที่ www.gsb.or.th นะคะหรือ GSB Contact Center นะคะโทรไปที่ 1115 ได้เลยค่ะ มหัศจรรย์บนท้องฟ้าส่งท้ายปี 2564 กับปรากฏการณ์ดาราศาสตร์ที่น่าพิศวงน่าเรียนรู้สามารถเข้าชมได้ด้วยตาเปล่านะคะสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนหรือสดร.นะคะได้เผยเดือนธันวาคมนี้นะคะจะมีปรากฏการณ์ดาราศาสตร์ที่น่าสนใจบนท้องฟ้าให้ติดตามกันเป็นจำนวนมากเลยนะคะเริ่ม 7 ธันวาคม 2564 นะคะดาวศุกร์สว่างที่สุดในรอบปีนะคะเด่นชัดทางทิศตะวันตกหลังดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าจนถึงเวลาประมาณ 20 นาฬิกานะคะคืน 13 ธันวาคมนะคะรุ่งเช้า 14 ธันวาคม 2564 นะคะฝนดาวตกเจมินิดนะคะอัตราดาวตกประมาณ 150 ดวงต่อชั่วโมงนะคะชัดเจนที่สุดหลังเวลาตี 2นะคะของวันที่ 4 ธันวาคมนะคะจนถึงรุ่งเช้าศูนย์กลางกระจายบริเวณกลุ่มดาวคนคู่ค่ะ19 ธันวาคม 2564 นะคะดวงจันทร์เต็มดวงไกลโลกที่สุดในรอบปีนะคะสังเกตการได้ตลอดคืนเลยนะคะ21 ธันวาคม 2564 วันเหมายันนะคะเวลากลางคืนยาวนานที่สุดในรอบปีนะคะประเทศทางซีกโลกเหนือถือว่าเป็นวันเข้าฤดูหนาวนะคะส่วนประเทศทางซีกโลกใต้ถือว่าเป็นวันเข้าสู่ฤดูร้อนค่ะและนอกจากนี้นะคะก็ยังมีปรากฏการณ์ดาวเคียงเดือนดาวเคราะห์แล้วก็ดาวฤกษ์สว่างให้ชมอีกตลอดทั้งเดือนนะคะเริ่ม3ธันวาคม 2564 นะคะดาวอังคารเคียงดวงจันทร์นะคะเริ่มสังเกตได้ทางทิศตะวันออกเวลาประมาณ 5:25 น.นะคะจนถึงรุ่งเช้า9 ธันวาคม 2564 นะคะดาวพฤหัสบดีเคียงดวงจันทร์นะคะเริ่มสังเกตได้ทางทิศตะวันตกหลังดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้านะคะเวลาประมาณ 22:30 น.นะคะ วันที่ 21 ธันวาคม 2564 นะคะดาวพอลักเคียงดวงจันทร์เริ่มสังเกตได้ทางทิศตะวันออกนะคะเวลาประมาณ 20:10 น.จนถึงรุ่งเช้าค่ะส่วนวันที่ 28 ธันวาคม 2564 นะคะดาวอังคารเคียงดาวแอนทาเรสนะคะเริ่มสังเกตได้ทางทิศตะวันออกเวลาประมาณ 5:50 น.นะคะจนถึงรุ่งเช้าเลยค่ะ 29 ธันวาคม 2564 นะคะดาวพุธเคียงดาวศุกร์นะคะเริ่มสังเกตได้ทางทิศตะวันตกนะคะหลังดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าจนถึงเวลาประมาณ 18:50 น.นะคะหากทัศนวิสัยท้องฟ้าดีไม่มีเมฆก็สามารถที่จะรับชมด้วยตาเปล่าได้ทุกปรากฏการณ์เลยนะคะหรือติดตามดูกันได้ที่ Facebook สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินะคะสำหรับวันนี้รายการร่วมสร้างประเทศไทยหมดเวลาลงแล้วค่ะกลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้าในวันและเวลาเดียวกันนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ท้องถิ่นแหลมทองเหมือนท องของแม่ เกิดถิ่นเดียวกันแท้เหมือนแม่เดียวกันใช่ไหม
ยามฉันมองตาคุณ อบอุ่นดวงใจ เห็นสายเลือดไทยในสายตาบอกสายสัมพันธ์
รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย ทะเลแสนงามในน้ำมีปลา พืชพันธุ์เดือนดาตาไรนารวงทองสวัย สินทรัพย์มีเกลื่อนกลนบรรพชนให้ไว้ เราลูกหลานไทยจงรวมใจรักษาให้มัน รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย
แหลมทองโสภา ด้วยบารมี ปกเกล้าเราไทยนี้ร่มเย็นเป็นสีผ่องใส
ใครคิดบังอาจหมิ่น ถิ่นทององค์ไทย เราพร้อมพลีใจป้องหมู่ไทยและองค์ราชัน
แหลมทองโสภาด้วยบารมี ปกเกล้าเราไทยนี้ร่มเย็นเป็นสีผ่องใส
ใครคิดบังอาจหมิ่นถิ่นทององค์ไทย เราพร้อมเพรีใจป้องหมู่ไทยและองค์ราชัน
รักกันไว้เถิด เราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหนก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย
รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีด ขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย รักกันไว้เธอ เราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหนก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย